วาสนานั้นเป็นไปตามอัธยาศัย คนที่มีวาสนาในทางที่ดีมาแล้ว แต่คบคนพาล วาสนาก็อาจเป็นเหมือนคนพาลได้ บางคนวาสนายังอ่อน เมื่อคบบัณฑิต วาสนาก็เลื่อนขั้นเป็นบัณฑิต ฉะนั้น บุคคลควรพยายามคบแต่บัณฑิต เพื่อเลื่อนภูมิวาสนาของตนให้สูงขึ้น คำสอนหลวงปู่มั่น สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการ ตำนานเทพ ผี สัตว์ รวมเรื่องเล่าชาวบ้าน กฎแห่งกรรม นิทานปรัมปราคติสอนใจ และเรื่องลี้ลับ โดย ยามา พลังฝ่ามือพิสดาร ชาวอิตาเลียนส่วนใหญ่รู้จักพ่อมดแห่งเมืองบารีเป็นอย่างดี ความสามารถอันเป็นพรสวรรค์ที่เขามีอยู่ นับเป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์มาก จนยากที่จะหาใครในประเทศอิตาลีเทียบได้ ชื่อเสียงของเขาโด่งดังไปทั่วดินแดนอิตาลี และประเทศต่างๆทั่วทั้งยุโรป พ่อมดแห่งเมืองบารี มนุษย์พลังจิตมหัศจรรย์ชาวอิตาเลียน ชื่อนิโคลา คูโตโล ซึ่งมีความสามารถในการนั่งทางใน และการรักษาโรคต่างๆด้วยพลังฝ่ามือพิสดาร เขาอาศัยอยู่ที่เมืองบารี เมืองท่าแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของประเทศอิตาลี โดยเฉพาะความสามารถในการรักษาโรคด้วยพลังฝ่ามือของเขา ทำให้เขามีชื่อเสียงทั่วประเทศอิตาลี จนได้รับสมญานามว่า พ่อมดแห่งเมืองบารี และนับวันชื่อเสียงของเขายิ่งแพร่สะพัดไปยังประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศ ศาสตราจารย์อิลิโอ เดอเปอร์โกลา ได้จัดการทดสอบผลการรักษาโรคด้วยพลังฝ่ามือของนิโคลา คูโตโล ที่โรงพยาบาลเดอเวเนียในเมืองบารี ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จนกระทั่งถึงเดือนมีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ในช่วงเวลาดังกล่าว เขาได้รักษาโรคคนไข้หลายโรค รวมทั้งโรคมะเร็งในตับด้วย แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ระดับสูงในหน่วยงานแพทย์หลายแห่งไม่ยอมรับและเชื่อว่าการรักษาโรคของนิโคล่าจะเป็นไปได้ สมาคมแพทย์ออดินเดอีเมติส ซึ่งมีชื่อเสียงเทียบเท่าสมาคมแพทย์อเมริกัน ได้คัดค้านการนำนิโคล่าไปรักษาโรคทางพลังจิต หรือรักษาคนไข้ในโรงพยาบาล นับวัน ชื่อเสียงของนิโคล่าที่สามารถพิชิตโรคต่างๆด้วยพลังฝ่ามือยังเพิ่มมากขึ้น และฝ่ายที่ต่อต้านเขาได้ทำเรื่องราวฟ้องร้องเขาจนต้องมีการพิสูจน์ความจริงกันในชั้นศาลเลยทีเดียว ที่ศาลยุติธรรมเมืองบารีได้ทำการทดสอบการรักษาโรคของนิโคล่าเป็นเวลานานเกือบถึง สิบเอ็ด เดือน คือนับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในช่วงการทดสอบดังกล่าวนี้ ได้มีคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรจากบรรดาแพทย์แผนปัจจุบัน และบรรดาคนไข้ที่เข้ารับการรักษา เป็นพยานภายหลังจากที่ได้รับการรักษาโรคจากนิโคล่าคูโตโลแล้ว ผู้ที่เป็นพยานและได้ลงนามให้การเป็นลายลักษณ์อักษรคนหนึ่งคือ ดอกเตอร์กวีเซฟ ลีออน ซึ่งมีอาการปวดศีรษะแบบไมเกรนอย่างรุนแรง ภายหลังจากเข้ารับการรักษาจากนิโคล่าถึงสองครั้ง อาการเจ็บปวดดังกล่าวได้หายไปแทบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว อาการของคนไข้ที่เข้ารับการรักษาจากนิโคล่าส่วนใหญ่เป็นโรคทั่วๆไป เช่น ปวดศีรษะ เป็นไข้ ปวดหลัง แขน ขา โรคหัด หอบไอ หวัดเรื้อรัง โรคที่เกี่ยวกับท้อง แต่มีคนไข้วัย หกสิบ ปีคนหนึ่งชื่อ ฟาบิโอ เดอสโตรเบล ป่วยเป็นโรคมะเร็งในตับ ในการรักษา นิโคล่าใช้เพียงฝ่ามือแตะบริเวณหน้าท้องเบาๆ แล้วแผ่พลังจิตส่งผ่านฝ่ามือออกไป เขาได้รับการรักษาคนไข้รายนี้เพียง แปด ครั้ง อาการร้ายแรงของโรคมะเร็งก็หายไป จนสามารถควบคุมด้วยวิธีการรักษาแบบธรรมดาได้ ซึ่งผลจากการรักษา ศาสตราจารย์อิลิโอเดอร์เปอร์โกลาได้ตรวจสอบอย่างใกล้ชิด และให้คำรับรองว่าเป็นจริง แม่บ้านคนหนึ่งชื่อแอนนา สปาดาเวเชีย รู้สึกปวดท้องเนื่องจากไส้ติ่งอักเสบ หลังจากได้รับการรักษาจากนิโคล่าเพียงสามครั้ง ความเจ็บปวดที่มีอยู่ก็หายไปโดยไม่ต้องรับการผ่าตัดรักษาแต่อย่างใด เอกสารสำคัญใบหนึ่ง ซึ่งลงนามรับรองโดยศาสตราจารย์อิลิโอเดอโปโกลา และนายแพทย์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศอีกสามคน ได้ยืนยันว่า ช่วงระหว่างที่ติดตามผลการรักษาของนิโคล่าที่โรงพยาบาลเดอเวเนีย ในเมืองบารีว่า ได้ช่วยรักษาคนไข้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นจำนวนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางรายให้ผลช้ามาก แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง ในเวลาต่อมาทั้งนิโคล่าและศาสตราจารย์นายแพทย์อิลิโอเดอโปโกลาถูกจับเนื่องจากมีผู้กล่าวหาว่ามีความผิดฐานหลอกลวงและผิดจรรยาบรรณของแพทย์ แต่ปรากฏว่าในการพิจารณาตัดสินคดีความในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซาเวริโอ นันเซียนเต ผู้พิพากษาได้กล่าวคำตัดสินว่า นิโคล่าไม่มีความผิด เนื่องจากตลอดระยะเวลาการทดลองได้ดำเนินการภายใต้การควบคุมของแพทย์ และเขาไม่ได้รับค่าตอบแทนจากการรักษาคนไข้แต่อย่างใด นอกจากนั้น เขายังมีใบประกาศนียบัตรรับรอง ซึ่งบรรดาคลินิกบำบัดการรักษาโรค ด้วยฝ่ามือเป็นพยานรับรองความสามารถของเขาด้วย ผลจากคำประกาศตัดสินของศาลเป็นผลให้ศาสตราจารย์นายแพทย์อิลิโอ ซึ่งเคยคิดที่จะยกเลิกการทดลองเกี่ยวกับพลังจิตของนิโคล่า ได้วางแผนนำนิโคล่าเข้าไปทดสอบยังห้องทดลอง เพื่อทดสอบผลการรักษาเซลล์มะเร็ง เนื่องจากเพื่อนที่เป็นแพทย์หลายคนคัดค้าน ได้มีโอกาสดำเนินการต่อไป โดยเฉพาะในช่วงหลัง ได้มีแพทย์แผนปัจจุบันหลายคนยอมรับความสามารถทางพลังจิตของนิโคล่า ถึงกับเชิญร่วมงานด้วย ศัลยแพทย์คนหนึ่งได้กล่าวว่า เขาได้เชิญนิโคล่าเข้าร่วมเพื่อต้องการทราบว่า พลังฝ่ามือของนิโคล่าเพียงอย่างเดียว ให้ผลต่อการรักษาโรคต่างๆของคนไข้ได้อย่างไร เราไม่ควรตำหนิ ควรจะเปิดกว้างเพื่อศึกษาค้นคว้าเรื่องนี้มากขึ้น เนื่องจากยังไม่สามารถสรุปผลในเชิงวิทยาศาสตร์ได้เด่นชัด ในการทดลองความสามารถของนิโคล่านั้น ในช่วงแรกๆผมไม่เชื่อเลยว่าจะเป็นไปได้ แต่หลังจากได้พิจารณาผลจากการรักษาคนไข้หลายรายด้วยตาของตนเองแล้ว ผมเชื่อว่าเขามีพลังประหลาดจริง แต่ผมคิดว่าอาจมีผลจากการรักษาทางสรีรศาสตร์ที่ใช้มือสัมผัสกับร่างกายของคนไข้ด้วย ศาสตราจารย์อิลิโอยังได้แนะนำว่า สถาบันทางสุขภาพหลายแห่งในอิตาลียังไม่เห็นคุณค่าเกี่ยวกับการรักษาโรคด้วยพลังจิตพิสดาร ซึ่งตรงกันข้าม สถาบันทางวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยหลายแห่งในสหรัฐอเมริกา ในสหภาพโซเวียต ในเยอรมนี เบลเยียม และประเทศอื่นๆ ให้ความสนใจศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้พลังจิตของมนุษย์กับศาสตร์ทางการแพทย์ เศรษฐกิจ สังคม หรือแม้แต่การทหาร ใช้พลังจิตตามหาคนหาย ในขณะที่นิโคล่าได้ใช้พลังฝ่ามือมหัศจรรย์รักษาคนไข้เป็นจำนวนมากขึ้นนั้น เขายังสามารถใช้พลังจิตช่วยตำรวจติดตามหาเด็กหญิงวัยห้าขวบคนหนึ่ง ซึ่งผู้ปกครองได้แจ้งว่าหายไปอย่างลึกลับจากสนามหน้าบ้านปู่ของเธอ ที่หมู่บ้านจาปิเกีย ชานเมืองบารี ในช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ภายหลังจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและบรรดาญาติมิตร ได้ช่วยติดตามหาเป็นเวลานานหลายเดือน และประสบความล้มเหลวจนแทบจะสิ้นหวัง นิโคล่าได้แจ้งตำรวจว่าเขายินดีที่จะช่วยเหลือ เนื่องจากเขาสามารถนั่งทางในรับรู้สิ่งต่างๆ หรือเหตุการณ์ได้ ซึ่งในที่สุดเขาก็บอกว่าศพเด็กหญิงปัสควีน่าไม่ได้หายไปไกลจากบ้านปู่ของเธอเลย มีคนนำเธอไปฝังไว้ในหลุมดินมุมสนามหญ้าด้านหน้าบ้านปู่ของเธอนั่นเอง ลักษณะของหลุมควีน่านั้น ปกคลุมด้วยกองหินกรวดเล็กๆ ซึ่งหากมองดูเพียงผิวเผิน แทบไม่ทราบว่าตรงนั้นมีหลุมดินอยู่ข้างล่าง เขายืนยันว่าเด็กหญิงคนนั้นถูกข่มขืนและถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมทารุณ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กระจายกำลังค้นหาในบริเวณดังกล่าว จนพบศพเด็กหญิงปัสควีนาในหลุมดินที่ปกคลุมด้วยกองหินตรงตามคำแนะนำของนักพลังจิตนิโคล่า และภายหลังจากมิสซิโม โคลอนนา แพทย์ตำรวจผ่าตัดชันสูตรศพก็พบว่าเธอถูกข่มขืนและถูกบีบคอจนสิ้นชีวิต คำเปิดเผยเกี่ยวกับพลังมหัศจรรย์ ปัจจุบัน นิโคล่าคูโตโล วัย ห้าสิบ ปีเศษ แต่งงานแล้วมีบุตรชายสามคน ซึ่งต่างกำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัย ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขกับครอบครัวที่เมืองบารี เขาได้เปิดเผยว่าที่จริงแล้วเขามีพลังประหลาดเมื่ออายุได้ สิบแปด ปี แต่ยังไม่ทราบวิธีที่จะใช้ หรือขาดความมั่นใจที่จะเชื่อว่าเป็นไปได้ เขากล่าวว่า ผมจำได้ว่าผมใช้พลังมหัศจรรย์เป็นครั้งแรก โดยการนั่งทางในช่วยค้นหาสิ่งของมีค่า หรือบุคคลที่หายไปอย่างลึกลับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นักพลังจิตที่ชำนาญในการนั่งทางในคนหนึ่ง ได้แนะนำให้ผมลองใช้พลังรักษาคนไข้ดู คนไข้คนแรกก็คือ คุณพ่อของผม ซึ่งต่อมาก็คือพี่ๆน้องๆในครอบครัว นับว่ามหัศจรรย์มาก ผมสามารถใช้พลังลึกลับนี้รักษาคนไข้ได้ จากนั้นก็ได้รักษาคนไข้รายอื่นๆอีก จนกระทั่งมีคนไข้ที่ได้ยินกิตติศัพท์ของผมหลั่งไหลมาจากทั่วประเทศมาหาผม นอกจากนั้นผมยังเคยรักษาคนไข้ที่มาจากประเทศต่างๆในยุโรปและสหรัฐอเมริกาหลายร้อยคน แทบไม่น่าเชื่อเลยว่า ฝ่ามือทั้งสองข้างของผมจะทำให้คนไข้หายจากโรคภัยต่างๆได้ ผมไม่เพียงแต่จะสามารถรักษาคนไข้ที่อยู่ใกล้ๆเท่านั้น ยังสามารถรักษาคนไข้ที่อยู่ห่างไกลได้ แต่ก็มีเพียงไม่กี่ราย คือว่าเพียงแต่ยกหูโทรศัพท์ถามไถ่อาการ แล้วผมก็ใช้มือจับศีรษะตนเอง พร้อมทั้งเพ่งพลังจิต และอธิษฐานให้เขาหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยดังกล่าว ซึ่งก็ปรากฏว่า คนไข้ที่อยู่ห่างไกลได้หายจากอาการเจ็บป่วยอย่างประหลาด ในการรักษาคนไข้อย่างเป็นทางการครั้งแรกนั้น ผมจำได้ว่าได้รักษาคนไข้เด็กฝาแฝดคู่หนึ่ง อายุสี่ขวบ ทั้งสองรู้สึกปวดศีรษะและปวดท้องโดยไม่ทราบสาเหตุ ผู้ปกครองของเธอบอกได้ว่า ไปตรวจที่โรงพยาบาลหลายแห่ง แพทย์ไม่สามารถบอกสาเหตุปวดศีรษะและปวดท้องได้ ทั้งๆที่ได้ตรวจและวินิจฉัยด้วยวิธีการต่างๆ ผมได้ใช้ฝ่ามือจับแขนของเธอทั้งสอง แล้วเพ่งพลังจิตเพียงไม่กี่นาที เด็กหญิงฝาแฝดทั้งคู่กล่าวว่า อาการเจ็บปวดหาย แต่เชื่อไหมครับว่า ผลจากการรักษาโรคด้วยวิธีดังกล่าวนี้ ทำให้ชีวิตผมลำบากมาก ผมแทบหมดอาลัยที่จะช่วยคนต่อไป มันเสี่ยงต่อการติดคุกเหลือเกิน มีบางคนกล่าวโจมตีหาว่าผมหลอกลวงถึงกับต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเพื่อพิสูจน์ความจริงกัน แต่นับว่าโชคดี ผมยังได้รับความยุติธรรมให้เป็นผู้บริสุทธิ์ และทำให้ผมได้ร่วมทดลองกับแพทย์เพื่อพิสูจน์หาความเป็นจริง ในการใช้พลังจิตรักษาโรค ต่อมาอีกหลายครั้งจนจำไม่ได้ ทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว เป็นเบื้องหลังชีวิตนักพลังจิตคนหนึ่ง ซึ่งมีความสามารถใช้พลังฝ่ามือ รักษาโรคต่างๆของคนไข้จำนวนนับพัน จนหายเป็นปลิดทิ้ง น่าพิศวงจนกระทั่งชาวอิตาเลียนให้สมญานามเขาว่า พ่อมดแห่งเมืองบารี พลังฝ่ามือมหัศจรรย์ ถ้าชอบก็ไลค์ เกลียดก็แชร์ จะติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ตามอัธยาศัย เอาที่สบายใจได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ